คือป้ายนี้มันหมายความว่าให้ดิฟหรือเปล่าครับ <laughs> สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม ตอนนี้เราอยู่ใน Forza Horizon ห้า และรถคันที่ทุกคนเนี่ยชกกันดันกันขึ้นมามากที่สุดของคลิปที่แล้วก็คือ Lamborghini Sesto Elemento Forza Edition เขาบอกว่าเป็นรถที่เลี้ยวดีที่สุดในเกม ไหนมาดูซิว่ามันจะเลี้ยวดีจริงหรือเปล่า ไปเลยแล้วกัน อื้อหือหลังติดเบาะ สำหรับคันนี้บอกตรงๆว่าไม่ได้มีข้อมูลอะไรมาให้มากมายนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมเติมน้ำมันมาเต็มถังเรียบร้อยสำหรับคันนี้ เล่นกันแบบเพลินๆ <laughs> นี่คือรถเดิมนะครับ ขับได้ถึง สามร้อยสามสิบเจ็ด สี่สิบ ไปแล้ว ผมรู้สึกว่าพวงมาลัยผมเบามากเลยว่ะทุกคน โคตรเบาอ่ะ อย่าหวังอะไรกับผมนะครับ คลิปนี้ผมบอกเลย ไปเดี๋ยวเราขับกลับไปแต่งกันก่อน นี่เดี๋ยวผมจะพามาเปิดตูดดูเลยครับ ว่ามันเป็นยังไง พามาดูเครื่องยนต์ก่อน นี่คือเครื่องยนต์ ห้าจุดสอง ลิตร วี สิบ นะครับผม นี่คือสภาพก่อนที่เราจะแต่งกันนะครับ ก่อนอื่นเรามาอัปเกรดก่อนเลยครับ คันนี้เคยเล่นไปแล้วนะครับ ผมก็จะใส่ของแบบจัดเต็มไปเลยนะครับ หลายคนบอกว่าอยากดูแต่งแบบจัดเต็มดูได้ครับ ผมจัดเต็มให้ เกียร์ผมจะขับเป็น หก สปีดนะครับ เพราะว่าวันนี้ผมจะใช้ manual clutch แล้วก็เกียร์ H pattern ธรรมดาด้วย อาจจะโดนด่าก็เป็นได้แต่ว่านี่แหละครับ มันคือความสนุกของผมเอง ทุกอย่างยัดเต็มแล้วนะครับ เปลี่ยนเครื่องด้วย แรงม้าเราพุ่งขึ้นมาเป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด แรงม้านะครับ ถามว่าผมจะสามารถเอาม้า หนึ่งพัน ตัวเนี่ยลงพื้นได้หมดหรือเปล่า ไม่หมดครับ <laughs> ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเรามาทำสีกันครับผม แต่งตัวเสร็จแล้วก็ต้องแต่งหน้าซะหน่อยนะ Plasma Color Black เป็น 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 เป็นสีแบบเหลือบๆ สีขาวก็สวยนะ เป็นมุกๆ เสร็จเป็นที่เรียบร้อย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 นี่ครับ เราจะกลับมาเปิดฝากระโปรงตูดมันอีกครั้งหนึ่ง เวรกรรมเปิดไม่ได้แล้ว โอ๊ย อะไรเนี่ย เราไปเปลี่ยนของชิ้นไหนเนี่ยทำไม อ๋อ เราเปลี่ยนเครื่องไปนี่หว่า เออ เปลี่ยนเครื่องแล้วเปิดฝากระโปรงตูดดูไม่ได้เลย ไปครับ เดี๋ยวเราออกมาดูข้างนอกกัน สำหรับคันนี้เดี๋ยวขอจูนก่อนแป๊บนึง ตามนี้ตามนี้ แป๊บนึงนะ สายหลุด ว้าว ไป ทุกคนผมพร้อมมาแล้ว ลองกดกันดู เดี๋ยวนะทุกคน พอมันเป็นแลมโบแล้วผมยังสามารถทำ Heel and Toe ได้อยู่หรือเปล่าวะ ผมขอเปิดเท้าให้ดูแป๊บนึงนะ โอเค เดี๋ยวเรามาลอง Heel and Toe กันครับ จะรอดปะวะ เอาไปสักเกียร์สามแล้วกันนะ เออแล้วสมมติว่าเราต้องเบรกถอนเกียร์ ก็ได้อยู่นะ ได้อยู่แหละมั้ง ไม่รู้ว่าต้องลองไปแข่งดู โอ้ย ผมไหลนี้ก็ตีแรงเหลือเกิน เบรก เอ่อ แป๊บนึงนะ ผมขอดูมุมกล้องก่อน ออกตัวเกียร์สองครับ แล้วไปเกียร์สาม อย่างรวดเร็ว ขึ้นเกียร์ห้า ปกติ แซงปกติ และเปลี่ยนมุมมองก่อน แป๊บนึง เอ้ย รุ่นอะไรเนี่ย อะไรเนี่ย อ่า มันชื่ออะไรนะ อัลติมาอะไรสักอย่างวะ เย็นนะ โอ้โห โค้ง ซ้อม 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 ซ้อมไว้ก่อน โค้งยังโหดอะ ถึงคันนี้จะเป็นขับสี่ แต่ว่าผมรู้สึกว่ามันไม่ขับสี่เลยวะ มันแบบ มัน oversteer ง่ายมากอะ ปกติรถขับสี่มันจะไม่ค่อย oversteer กัน แป๊บนึง แป๊บนึง โค้ง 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 โอ้โห ข้างหน้าครับ อันนี้อ่อยให้ อันนี้อ่อยให้อยู่ เฮ้ย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้ววะ ไป แซง ทางตรงอย่างนี้ เฮ้ย มันจะแซงกันวะ ขอดูก่อนแล้วกันนะ เฟอร์รารี่เจอกับอัลติมา ใช่ปะวะ โอ้ ขอโทษ ไม่ได้ดูโค้ง ไปแล้วครับ กระทิง เฟอร์รารี่เจอกับใครไม่รู้ แต่ที่รู้ๆกระทิงชนะ เมื่อกี้ทำอะไรวะ ทำไมไม่ปล่อยมือจากพวงมาลัยแล้วไปจับดีๆ บอกแล้วว่าวันนี้ไม่มีข้อมูลรถเลย แต่เติมน้ำมันมาเต็มถังเรียบร้อยคันนี้ <laughs> เอาผมมองในรถครับ เออ ผมอยากได้เกียร์ใหม่ว่ะทุกคน เฮ้ย อะไรวะ มาจากไหนเนี่ย เรียบร้อย ยังลากสังขารรถมาเข้าเส้นชัยได้ ดูสภาพกระทิงกูซะก่อน ไปบุกป่ามาเมื่อกี้ <laughs> เรียบร้อยเลยครับ โหเข้าโค้งดีมากจริงๆครับ แต่ พวงมาลัยมันไม่สามารถที่จะแบบสมมติว่าเป็นจอยใช่ไหม สมมติว่าเป็นจอยเข้าโค้งนะ พอเลี้ยวปุ๊บ ไอ้เชี่ยระบบเลี้ยวสี่ล้อผมเพิ่งรู้ เห็นไหมครับล้อหลังกระดิก โหถึงว่ามันเป็นรถที่เลี้ยวดีแต่ว่าพอใช้พวงมาลัยแล้วมันแบบ มันหักเร็วๆไม่ทันนะครับมาเดี๋ยวเราจะมาเล่นอีกสักอันนึงก่อนจบคลิปแล้วกันมุมเท้าวันนี้อาจจะมืดๆหน่อยนะครับเพราะว่ามันตอนนี้มันกลางคืนคลิปที่แล้วที่มันสว่างเพราะว่ามันผมอัดตอนกลางวันนะครับ ออกตัวเกียร์สองไปเลย เมื่อกี้ใส่เกียร์หนึ่งไปรอแต่อยากออกตัวเกียร์สองอยู่ๆก็อยากออกตัวเกียร์สองขึ้นมา รอบนี้เราไม่กินข้างทางแล้วนะ โอ้โหดูมันดูมันสวนกัน อือหือ แต่ละโค้งอือหือ โห อือหือ <laughs> ผมบอกเลยว่ามันเป็นรถที่ขับยากที่สุดที่ผมขับมา ขอยืมเป็นหมอนหน่อยนั่นแหละ ได้เสมอ อันนี้เหมือนเราเพิ่งเล่นไปเลยว่ะ ผมว่า Forza ห้ามันยังมีอะไรให้เล่นน้อยอยู่นะ มันมีวิธีการแซง ง่ายๆอยู่ครับแค่หาโค้งหนึ่งโค้งใช่ไหมอย่างโค้งซ้ายเราออกเลนขวาเยอะแล้วเราตัดเข้าซ้าย ตัดเข้าขวา นี่ครับโค้งซ้ายโอ้ยนี่อยู่ไกลเกินตัดตัดไม่ทัน อ่านี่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 ตัดขวา ปึ๊บ เออผมว่าผมนี่แหละจังหวะไม่ดี เออ ผมว่าผมควรจะเริ่มแซงมันจริงๆจังได้แล้วครับ เราจะอยู่ที่เกียร์ห้า กดเต็ม อย่านะอย่าเพิ่งหลุด ของสุดท้ายแล้วเพื่อน อืม ฮึบวู้ฮู้ชนะแล้วเว้ย ที่หนึ่งเมื่อกี้ที่สองแก้เขินแล้วนะผมเคยลองเอาจอยมาเล่นรถคันนี้ดูนะครับซึ่งมันขับง่ายจริงๆมันเลี้ยวปุ๊บไปปั๊บเลี้ยวปุ๊บนู่นนี่นั่นเกาะถนนดีแต่ว่าพอเป็นพวงมาลัยเท่านั้นแหละครับทุกอย่างเปลี่ยนเลยครับผมว่าแม่งกลายเป็นรถที่ขับยากที่สุดในเกมคันหนึ่งเลยสำหรับพวงมาลัย คือผมมีเป้าหมายที่อยากจะ drift รถให้ได้ทุกคันนะครับ ถ้าเราไม่เริ่มสักทีเราก็คงไปไม่ถึงเป้าหมายสักที เราจะเริ่ม drift รถแปลกๆนะครับเราจะเริ่มจากคันนี้ก่อนเลยแล้วกัน Lamborghini Sesto Elemento เนี่ย หนานี้ หนานี้ วู้ฮู้ เกียร์สามหมดแล้ววะ ไม่มีเกียร์สามให้โยนแล้ววะ เบรกก่อนฮะงั้น ไป ชิดขอบชิดขอบ โหไม่ได้ชิดขอบเลยครับ ไอ้นี่ต้องเบรกมือช่วยนิดนึง เอ้ยไม่ต้องก็ได้ โอ้โห อุ้ยแรงหมดแรงหมด ต้องจัดสรรแรงดีๆแรงเยอะมากคันนี้ ตอนนี้ต้องไปเกียร์สี่แล้วแหละ แล้วก็ full send เข้าไปที โอ้โห เบรก อ่ะมีหลุดนิดนึง อือเกียร์สามหมดแล้วเพื่อน เราต้องชะลอเราต้องชะลอลง มันที่สุดในโลก มันที่สุดในโลกไม่รู้ว่าคนอื่นเนี่ยจะเล่นคันนี้กันยังไงแต่ นะมาสไตล์เราเราก็ต้องเอามา drift อยู่แล้ว เราชอบสาย drift นะครับใครที่ชอบรถสาย drift นี่ไม่ผิดหวังแน่นอน โอ้โหเบรกมือไม่ต้องแตะครับแค่เหวี่ยงน้ำหนัก โอ้โอ้โอเคครับวันนี้ก็พอพอแต่เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวยังไงผมจะพาทุกคนขับรถเที่ยวนะครับโดยที่จะปิด ยู ไอ ทั้งหมดของเกมมีคนขอมาตอนนี้ปิด ยู ไอ เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมตามคำขอเลยแล้วก็เดี๋ยวจะหาเพลงเพราะๆมาใส่ให้นะครับ ลาก่อนครับทุกคน